เอ้ยกว่าจะทำแอนิเมชันเสร็จ ยังไม่ได้ลงอัดคลิปเลยเนี่ย เฮ้ยหาลองดูอะไรดีกว่า เอ้ยจำได้นะว่ามันมีคนนี่ไง ดูคลิปอะไรดี เอาอันใหม่ล่าสุดก็แล้วกัน เดี๋ยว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 
ว่าเขามี
ทุกคนครับ
คนหลงอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันอะไรกัน ทุกคนลองดูสิ นี่มัน รูปผมมาเลยไม่ใช่เหรอครับ เฮ้ยเฮ้ยใครเป็นคนพิมพ์เนี่ย
แถวต้องกว่าเวียด
เออไม่ใช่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 
เวียดเอา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ได้เลยกะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้องดูก่อนว่าเขาพิมพ์ยังไง โอเค อ้าว น้องคนนี้ น้อง
อันนี้กว่า
น้อง
กันน่ะ
น้อง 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 นี่เอาจริงดิน้อง นี่น้องมาใช้รูปพี่ไม่ได้นะครับ อันนี้พี่พูดจริงๆนะ น้อง ถ้าเกิดน้องเห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าใช้รูปของพี่นั่นเนี่ยตั้งนะครับ จะต้องใช้รูปของตัวเองนะครับ งั้นแค่นี้แหละครับ ฝากน้องด้วยนะ น้องใช้รูปของตัวเองนะ